รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่าเรือเด่น เป็นเมืองเก่า เขาถ้ำสวย รวยคุณธรรม ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม กศน.ตำบลหล่อยูง สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอตะกั่วทุ่ง สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดพังงา ภายใต้การบริหารงานโดย นางจิตราพรแก้ววิสัย ผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยมีนายปุรินทร์สงวนทรัพย์รับผิดชอบ กศน.ตำบลหล่อยูง กศน.ตำบลหล่อยูง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ แปด บ้านนายง ตำบลหล่อยูง อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา แบ่งพื้นที่ให้บริการออกเป็น สิบ หมู่บ้าน ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น การทำสวนยางพารา การทำสวนปาล์มน้ำมัน การทำสวนผลไม้ และไร่นาสวนผสม เป็นต้น ผลการดำเนินงาน กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม กศน.ตำบลหล่อยูง ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศน.ตำบลหล่อยูง มีการจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ซึ่งประกอบด้วยข้อมูลสถานที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์โทรติดต่อของครูกศน.ตำบล ลิงก์ เว็บไซต์ หรือแฟนเพจกศน.ตำบล ข้อมูลสาธารณูปโภคต่างๆ ตลอดจนจำนวนผู้เข้าใช้บริการที่กศน.ตำบล โดยมีการบันทึกข้อมูลในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ที่เป็นปัจจุบัน ครูกศน.ตำบลหล่อยูง มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานกศน.โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา และมีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม กศน.ตำบลหล่อยูง มีจำนวนผู้เรียนหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สามสิบห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน ยี่สิบ คน รวมทั้งสิ้นจำนวน ห้าสิบห้า คน โดยมีการดำเนินงานในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ มีการวิเคราะห์หาศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย โดยการสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อหาวิธีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ แผนการเรียนรู้ออนไลน์ และข้อมูลการลงทะเบียนเรียนของนักศึกษา มีผู้เรียนในความรับผิดชอบเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่ ของจำนวนนักศึกษาทั้งหมด มีผู้เรียนเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้า ครูมีการใช้ระบบติดตามผู้เรียนที่มีปัญหาในการพบกลุ่ม ผ่านทางระบบออนไลน์ และการเยี่ยมบ้านนักศึกษารายบุคคล ซึ่งครูมีกระบวนการในการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย สามารถแก้ไขปัญหาให้กับนักศึกษาที่ไม่สามารถมาพบกลุ่มได้ตามปกติ โดยนำปัญหาดังกล่าว มาจัดทำวิจัยในชั้นเรียน พร้อมกับใช้นวัตกรรมที่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับผู้เรียนได้ ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กศน.ตำบลหล่อยูง มีจำนวนผู้จบหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบ และมีผู้เรียนเข้าสอบปลายภาคเรียน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสอง ซึ่งผู้เรียนทั้งหมดมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ด กศน.ตำบลหล่อยูง ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมและนำความรู้ไปใช้ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ด้านการศึกษาตามอัธยาศัย มีจำนวนผู้รับบริการ เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย กศน.ตำบลหล่อยูง มีการวางแผนการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ตลอดจนการดำเนินงานด้านต่างๆในชุมชนโดยภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการวางแผน การจัดกิจกรรม ประเมินผลการจัดกิจกรรม นิเทศติดตามผล และการให้การสนับสนุนในการจัดกิจกรรมในพื้นที่ เช่น การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เป็นต้น ครูกศน.ตำบลหล่อยูง ได้ปฏิบัติงานตามนโยบายเร่งด่วนและนโยบายอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย มีผลสำเร็จตามค่าเป้าหมายคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ครูกศน.ตำบลหล่อยูง ปฏิบัติตนโดยยึดหลักคุณธรรม จริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ มีการพัฒนาตนเองทั้งทางด้านทักษะ เทคนิคการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและชัดเจน เน้นการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ทันกับยุคปัจจุบัน เช่น การใช้ ClassStart Google Sites Google Form Google Classroom ห้องเรียนออนไลน์ และการทดสอบกลางภาคออนไลน์ ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลหล่อยูง มีสภาพอาคารที่มีความมั่นคง มีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย เป็นเอกเทศ มีการจัดสภาพแวดล้อมที่มีความสะอาดสวยงาม ภายในกศน.ตำบล มีข้อมูลสารสนเทศ ตลอดจนข้อมูลด้านเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของกศน.ตำบล กศน.ตำบลหล่อยูง เป็นจุดที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีการเรียนรู้ มีการใช้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และมีการสร้างจุดเช็คอินสำหรับผู้ใช้บริการ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย ที่เอื้อต่อการเรียนรู้เช่น มีการจัดทำรหัส คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ทั้งการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตลอดจนการใช้บริการหนังสือออนไลน์ผ่าน คิว อาร์ Code ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานหรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity ครูกศน.ตำบลหล่อยูง มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างต่อเนื่อง มีผลเชิงประจักษ์ โดดเด่น และมีผลการปฏิบัติงานที่ดี เช่น กิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ วิชาการทำกระเป๋าจากเศษผ้า วิชาการทำสบู่น้ำผึ้ง ผู้อบรมสามารถรวมกลุ่มผลิตสินค้าที่มีความหลากหลายน่าสนใจ อีกทั้งยังมีการจัดการเรียนรู้โดยใช้ระบบออนไลน์ เช่น การจัดการเรียนการสอน การศึกษาขั้นพื้นฐานผ่าน ClassStart Google Sites Google Form มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักศึกษา รู้จักประหยัดอดออม ตลอดจนการสำรวจความต้องการของกลุ่มเป้าหมายก่อนจัดกิจกรรมทุกกิจกรรม ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลหล่อยูง มีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ในการวางแผน ร่วมจัดกิจกรรม ร่วมประเมินผล และนิเทศติดตามผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของกศน.ตำบล ได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ครูกศน.ตำบลหล่อยูง มีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ และนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ผ่านสื่อออนไลน์ ClassStart Google Sites Google Form ได้นำนวัตกรรมดังกล่าวมาทดลองใช้ในการแก้ไขปัญหา ให้กับนักศึกษาที่ไม่สามารถมาพบกลุ่มได้ตามปกติ ซึ่งประสบผลสำเร็จช่วยให้ผู้เรียนมีช่องทางในการเข้าถึงกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย กศน.ตำบลหล่อยูง ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี กศน.ตำบลหล่อยูง ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ สิบ มาถือปฏิบัติ เพื่อสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน คือ การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดีของชาติสืบไป